บรรยากาศตอน6 โมงเช้านะครับผม สถานีรถไฟสายเหนือนะฮะ อากาศดีๆในฤดูหนาวนะ ที่ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะออกเย็นนิดหน่อยครับผม ตอนนี้เป็นรถไฟขบวน 403 นะฮะรถไฟท้องถิ่นนะครับผมพิษณุโลกศิลาอาสน์นะฮะ รถไฟสายสั้นๆของประเทศไทยนะครับผมให้บริการผู้คนในท้องถิ่นนะฮะ สถานีแควน้อยนะครับผม เมืองสองแควพิษณุโลกนะฮะ